มาพี่น้องสวัสดีจ้าสบายดี ฮะ ซื้อไก่ เค เอฟ ซี หาน้องมานา ฝนกระตก โอน
ข่อยกินนอนรับบ่ละมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
จิ้ม
อันนี้ข่อยอยู่ชื่อละห่าง
แม่แกะให้
จิ้ม
แนวสาดไฟข่อยเนี่ย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เอามาให้ เอามาให้
เอาทิมเท่านั้นเนาะแม่เนาะ
ทุจ้าก่อนจ้า ทุจ้าก่อน เดี๋ยวแม่แกะให้สวัสดีจ้าก่อน
ชาติ
อืม เอาเนี่ย
เอาทิมเท่านั้นเนาะลูกเนาะสามร้อยบาทเนี่ย
อืม ห้างก็เอาทิ้ง
เออพี่น้อง สาดได้มัน สองเหรียญบ่นะดึงออกมาหลุดออกมาน้ำสายเลย โอ้ย เสียใจเลย
อืมมันกินกินไก่ เค เอฟ ซี มันนี่แม่แกะให้ เป่าก่อน เป่า อืม มามาป้าลุงมากินน้ำน่องมานา มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน กินไก่ เค เอฟ ซี มีอะไรมีอะไรนี่อันนี้อะไรนี่ อันนี้คือเฟรนช์ฟราย มานา เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด เขาเรียกอะไรนี่
ไอ้เป็นไฟอ่ะ
เอออันนี้เขาเรียกอะไร
จิ้ม
จิ้มอันนี้อะไร
ไก่อ่ะ
อันนี้อะไร
ไก่
ไก่ทอด อันนี้เขาเรียกอะไร ไก่ อ่าจักเลยเฟรนช์ฟรายทอด
อืม
อันนี้คือน้ำจิ้ม นี่คืออะไร ฮะ จิ้มจิ้ม
อืม
คือมันฝรั่งทอดนะลูกนะ อืมอืมก็แซ่บเจ๊
อืมแซ่บ
อืม อร่อยจังเลย มาเด้อปลาลุงเด้อมากินกับน้องมานา น้องมานากินไก่ เค เอฟ ซี แม่มนซื้อให้ร้อยกว่าบาทเออ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทในถังนี่นะ อืม อืม เอาลืมไปมีอันนี้ด้วย มีมันบดด้วย
อ้า
อืมอืมอืม นี่เอานี่ อืมอืมอืมเอานี่เอานี่
กินน้ำ
เออกินน้ำแม่เอาให้ อืม เอาละ เอากินกิน อ้ายทาใส่หอดคอหอดหน้าบาดนี่เลอะหมดแล้วหน้าตานี่ เออ นี่มันบด สั่งต่างหากได้มันบดนะ
ยังตั้งหากเลยบ่
เออมันบดนี่สั่งต่างหากไม่มีในชุดนี้ ค่อยมักกิน เพราะว่ามันมัน แซ่บ อืม
อืม
กินไหมคะ
อืม อืม นี่
มันบด
มันเนาะ
มัน มันบด
มันเนาะ
บด
บด
เออ ไม่ใช่หนด มันบด
มันบด
เออ เฟรนช์ฟราย
เป็นไทย
เฟรนช์ฟราย มันทอด เรียกง่ายๆมันฝรั่งทอดเข้าใจไหม
อืม
ได้เหรอ
สองบอก
อ่า อันนี้อันนี้เขาเรียกไก่ทอด
กิน สองบอกพี่น้อง
ไก่ทอดอ่ะไม่แกะน้ำจิ้มให้อีกก่อน อืมนี่นายน้ำจิ้มเยอะจังเลย
พี่น้องเขาได้สายนี่นะ ที่ลองดึงเบิ้งหมดซื้อมาสามร้อยเด้อฟังเด้อ
ก็จะเพชรก็จะอีหยังอ่อนอยู่เนาะคือเด็กน้อยเนาะเจ้าเนาะ
อะไร อ๋อนี่ นั่น
เวลาถอดออก
เออ
เจ้าก็อย่าถอด
ข้าวไม่หันเลย
ไม่เวลาถอดเจ้าต้องเอานิ้วมือน่ะเจาะไว้เจ้าต้องคอยถอดเจ้าจะดึงแบบนี้ เจ้าต้องเอานิ้วกดไว้นิ้วหนึ่งน่ะกดไว้
คอยกดไปแล้วในรถขายยังหลุด เอาโอเคโอเค
คือการกับปลั๊กไฟเฮาหั่นล่ะ
อืมอืมอืม
เวลาเขาถอดปลั๊กเขาต้องเอามือเบิ่งหนึ่งไว้มันจะไปดึงตึกแบบนั้นมันก็รวมแหละ อืม เอาลูกอ่ะกินกินกิน น้องเมฆเอ้ย น้องเมฆเอ้ยเอิญเมฆเอ้ย มากินไก่น้ำเด้อวะสิ เอิญน้องเมฆกินน้ำลูก มากินไก่กับพี่มานา ทำเป็นกดทำเป็นเอามือรองปากเฮ้ยเดียดเลยเนาะเอาเอา
อืม
กินเอา อร่อย โอ้ยฮ้อน กินลูกกิน อร่อยจังเลยค่ะ ฝนก็ตก วันนี้ฝนตกอากาศดีนะคะปะลุง
แซ่บ แซ่บก็กินได้หลาย
โอ้ยห้องปากเดี๋ยว แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
อืม คอยกระตะกี้กับบริกินปลานี่หรอก เป็นลูกหมักกินกันเลยหมักน้ำลูก
มันลูกได้กินก็มีความสุข
อันนี้น้ำจิ้มอันนี้เผ็ดเนาะ อืม นั่นน่ะเออมีความสุขเหรอคะ เออ เออใครสอนอย่างนั้นน่ะเวลากินแล้วเอามือบังปากไว้ด้วยใครสอน ฮะ ฮะ ต้องเอามือบังปากไว้อย่างนี้ด้วยเหรอโอ้มารยาทดีนะเนี่ย อืม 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 ยัมมียัมมีอร่อยจังเลย ยัมมียัมมี อืม อืมเอามือบังปากเลยเออคือเดียดเด้ กินมาเนี่ยอืม อืม จะให้พี่แดงน้อยกินด้วย แดงน้อยก็อ้วนคือหมูเนี่ย อ๋อแดงน้อยอ้วนแห้งอะไร เนาะ แสดงว่าอาหารเม็ดนี่ มันเห็ดให้งามตัวเนาะ คนก็สวย กินลูกกิน อืมอร่อย อืม อืมอืมเอามือไปจับหน่ะอืม อ๋อเหรอเขาทำแบบนั้นเหรอ
กินหลายอยู่บ่
ห้องกินหลายอยู่ อืม แบบ อืม
อืมเสียดอีกเนาะ มันขัดเนาะพี่น้อง
นี่เขาเรียกอะไร อันนี้คืออะไร คืออะไร
ไม่อะ
คืออะไร
No.
กินไปนะเดี๋ยวพ่อเอานี่ไปใส่ในไปก่อนนะมันปิดไหน พอได้เข้านาทีแล้วพ่อมา
อืมโอ้ยปิดปากเธอยังล่ะ มันอร่อยนะ อร่อยไหมคะ อืม อืม เอาลง นี่ไก่ทอดน้ำปลาค่ะ ทอดธรรมดา อืม เอา อันนี้ก็เป็นเหล็กนะ เป็นเนื้อแบบนี้ นี่จะอร่อยกว่า
โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ
บายบายมานะ